สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ครูยุพินค่ะ ในช่อง Math KruYupin วันนี้นะคะ ครูจะมาสอนเนื้อหาเรื่องตรรกศาสตร์เบื้องต้น ในหัวข้อการสร้างตารางค่าความจริงค่ะ ในหัวข้อที่ผ่านมานะคะ ครูได้สอนเรื่องการหาค่าความจริงของรูปแบบประพจน์ไปแล้วแบบหนึ่ง ก็คือกรณีที่โจทย์ให้ค่าความจริงของประพจน์ย่อยบางประพจน์มาใช่ไหมคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะโจทย์ไม่ได้ให้ค่าความจริงของประพจน์ย่อยใดๆมาเลย แต่เราต้องการที่จะสร้างตารางค่าความจริงของประพจน์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ โดยในลำดับแรกนะคะ เรามาดูที่ตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะ บอกว่าจงสร้างตารางค่าความจริงของ P หรือ Q แล้ว not ของ P แล้ว Q นะคะ การสร้างตารางค่าความจริงด้วย ตัวนี้นะคะในโจทย์ลักษณะนี้จะมีอยู่ด้วยกัน 2 วิธีนะคะ วิธีที่1นะคะจะเป็นวิธีที่เป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นแบบเป็นแผนนะคะ ซึ่งโดยส่วนมากคุณครูก็จะสอนวิธีนี้กันนะคะในห้องเรียนนะคะ step แรกนะคะเราจะต้องมาดูก่อนว่ามีประพจน์ย่อยทั้งหมดกี่ประพจน์นะคะ ก็จะพบว่ามีประพจน์ย่อยอยู่ 2 ประพจน์คือ P กับ Q ดังนั้นกรณีที่จะเกิดขึ้นได้ก็จะมีอยู่ 4 กรณี เราก็จะเขียนตารางโดยให้มีทั้งหมดอยู่4 บรรทัดนะคะที่จะเติมค่าความจริง คราวนี้เราก็มาเติมค่าความจริงของ P กันเลยนะคะ P ก็จะเป็นจริงจริง เท็จเท็จ นะคะ ส่วน Q ก็จะเป็น จริงเท็จ จริงเท็จนะคะ จากนั้นเราก็มาดูว่า P กับ Q เขาเชื่อมกันด้วยประพจน์อะไรนะคะ หลังจากมีประพจน์ PQ แล้วนะ ก็จะพบว่าเขาก็จะเชื่อมกันด้วย P หรือ Q เราก็เติมตารางตรงนี้เข้าไปนะคะ และต่อมานะคะ หลังจากมี P หรือ Q เราก็ไปดูอีกว่า P กับ Q เขาเชื่อมกันด้วยประพจน์อะไรอีกนะคะ เราก็จะพบว่าเขาเชื่อมกันด้วยถ้าแล้วนะคะ จริงๆเราก็ควรจะมีตารางตรงนี้อีก1ช่องนะคะ แต่ถ้าเราไม่เขียนช่องนั้นเราสามารถเขียนเป็น not ไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราทราบอยู่แล้วว่าค่าความจริงของถ้า P แล้ว Q คืออะไร แล้ว not ก็คือจะตรงข้ามของเขานั่นเองนะคะ ครูก็เลยเติมช่องตรงนี้มานะคะ จากนั้นนะคะ สุดท้ายเราก็จะเอา ค่าความจริงในช่องที่ 3 กับช่องที่ 4 นะคะ มาเชื่อมกันกลายเป็นช่องสุดท้าย ซึ่งจะเป็นคำตอบของเราอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ เมื่อเราวิเคราะห์ได้แล้วว่าจะมีช่องทั้งหมดกี่ช่อง เราก็มาหาค่าความจริงในแต่ละช่องกันเลยค่ะ ในช่องที่ 3 นะคะ P หรือ Q ก็จะเอาช่องที่ 1 กับช่องที่ 2 มาเชื่อมกันด้วยจุดเชื่อมหรือ สำหรับตัวเชื่อมหรือนะคะ ค่าความจริงเขาจะเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือเป็นเท็จทั้งคู่ นะคะก็คือช่องสุดท้ายนั่นเอง นอกนั้นเขาเป็นจริงหมดเราก็เติมได้เลยนะคะ และช่องต่อมาค่ะ not ของถ้า P แล้ว Q ครูจะเริ่มจากการหาค่าความจริงของ ถ้า P แล้ว Q ก่อนนะคะ ถ้า P แล้ว Q เราทราบว่าเขาจะเป็นเท็จอยู่กรณีเดียว ก็คือกรณีหน้าจริงหลังเท็จตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นเท็จกรณีเดียว เท็จนะคะ นอกนั้นเขาจะจริงหมดเลย นะคะ แต่ตัวนี้สีแดงไม่ใช่คำตอบของเรานะคะในช่องนี้คำตอบของเราก็คือ not ดังนั้นตัวที่เราต้องการนะคะจะต้องเป็นตรงข้ามสีแดงให้หมดก็คือเท็จ จริงเท็จเท็จนะคะแล้วครูก็จะลบตัวนี้ออกไปนะคะ ลบออกไปเลย สุดท้ายค่ะเราก็จะเอา ค่าความจริงของ ลบไปเลย หายเลย นะคะเดี๋ยวลบตัวนี้ออกก่อนนะคะ เราก็จะเอาค่าความจริงของ P หรือ Q กับช่องนี้นะคะช่องที่3กับช่องที่4มาเชื่อมกันด้วยถ้าแล้วค่ะ เชื่อมกันเลยนะคะเหมือนเดิมค่ะตัวเชื่อมถ้าแล้วนะคะเขาจะเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือหน้าจริงหลังเท็จก็จะเป็นอันนี้นะคะ2อันนี้นะคะที่เขาจะเป็นเท็จ ก็เติมเลยค่ะเป็นเท็จเป็นเท็จที่เหลือก็จะเป็นจริงค่ะเสร็จแล้วค่ะการสร้างตารางค่าความจริงด้วยวิธีที่1นะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีที่2นะคะวิธีที่2เป็นการเขียนตารางค่าความจริงแบบที่เราไม่ต้องตีตารางนะคะเพียงแต่เราจะนำโจทย์นะคะที่โจทย์ถามนะมาเขียนกระจายออกไม่ให้เขาเบียดชิดกันเกินไปนะคะแล้วเราก็พิจารณาว่ามีประพจน์ย่อยทั้งหมดกี่ประพจน์นะคะซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่2ประพจน์ด้วยกันก็คือ P กับ Q แล้วเราก็จะใส่ค่าความจริงของ P กับ Q ลงไปได้เลยนะคะเนื่องจากมี2ประพจน์ก็จะมีอยู่ทั้งหมด4กรณีที่จะเกิดขึ้นได้เราก็จะใส่เข้าไปเลยโดยไม่ต้องตีตารางนะคะ P ก็จะเป็นจริงจริง เท็จเท็จ Q ก็จริงเท็จ จริงเท็จนะคะ เราเจอ P ตรงไหน Q ตรงไหนก็เขียนแบบนี้เลยนะคะจริงจริงเท็จเท็จ Q ก็เป็น จริงเท็จจริงเท็จนะคะจากนั้นเราก็จะดูว่าในแต่ละ ด้านนะคะเขาเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมอะไรอย่างตัวด้านหน้าเขาเชื่อมด้วยหรือเราก็เชื่อมกันออกมานะคะตัวเชื่อมหรือเป็นเท็จอยู่กรณีเดียวก็คือเท็จหรือเท็จ นอกนั้นจะจริงหมดนะคะ ต่อไปค่ะด้านหลังนะคะตัวเชื่อมถ้าแล้วนะคะเราจะต้องทำด้านในนี้ก่อนนะคะทำด้านในให้เสร็จก่อนนะคะ ตัวเชื่อมถ้าแล้วจะเป็นเท็จอยู่กรณีเดียวนะก็คือหน้าจริงหลังเท็จ จะเป็นเท็จนอกนั้นเขาจะจริงหมดเลยนะคะ แต่สำหรับตัวด้านหลังนี้นะคะค่าความจริงหลักของเขาไม่ได้อยู่ตรงตัวเชื่อมถ้าแล้วค่าความจริงหลักจะต้องอยู่ตรง not นะคะเพราะว่ามันมี not ครอบอยู่ดังนั้นเราก็จะได้ตรงนี้เป็นตรงข้ามข้างในให้หมดเลยนะคะก็จะเป็นเท็จ จริงเท็จเท็จนะคะสำหรับคำตอบสุดท้ายของเราก็จะนำค่าความจริงที่ได้ตรงก้อนข้างหน้ากับ ค่าความจริงของก้อนข้างหลังนะคะมาเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วตรงนี้ซึ่งเป็นตัวเชื่อมหลักนะเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะตัวเชื่อมถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือหน้าจริงหลังเท็จก็จะเป็นบรรทัดแรกเลยนะคะหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จและอีกที่หนึ่งก็คือบรรทัดที่3หน้าจริงหลังเท็จได้เท็จส่วนที่เหลือก็จะเป็นจริงหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะกับค่าความจริงของ ประพจน์ที่โจทย์กำหนดโดยไม่ต้องตีตารางนะคะด้วยวิธีที่2จะเห็นว่าคำตอบก็จะได้ตรงกันทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนนะคะว่านักเรียนจะ เลือกใช้วิธีไหนหรือขึ้นอยู่กับคุณครูที่โรงเรียนด้วยว่าคุณครูจะ ให้ใช้วิธีที่1หรือวิธีที่2นะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่2นะคะจงสร้างตารางค่าความจริงของ not p และ not q หรือในวงเล็บ p หรือ q นะคะจากตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะอันดับแรกเราจะลองสร้างด้วยวิธีที่1ดูก่อนนะคะ เราจะดูก่อนว่ามีประพจน์ย่อยกี่ประพจน์นะคะประพจน์ย่อยตอนนี้ก็มี p กับ q มีแค่2ประพจน์นะคะดังนั้นเวลาเราตีตารางก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4บรรทัดนะคะลงมาข้างล่างนะคะ เมื่อเราได้ p กับ q แล้วก็จะเห็นว่าเขาจะมี not p not q ตารางนี้เราก็ต้องลงมาด้วยนะคะเสร็จแล้วหลังจากที่เราได้ชุดข้างหน้านี้นะคะเราก็จะดูว่าเขานำ PQ ไปเชื่อมกับอะไรหรือนำ not p not q ไปเชื่อมกับอะไรเราก็เขียนออกมาทีละช่องทีละช่องดังนี้นะคะ ดังนี้เลยนะคะจากนั้นก็จะเห็นว่าคำตอบสุดท้ายของเราตามที่โจทย์ถามมันก็คือเอาช่องที่5กับช่องที่6ตรงนี้ใช่ไหมคะมาเขียนเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมหรือนะคะเมื่อเราเขียนได้แบบนี้แล้วเราก็เติมค่าความจริงได้เลยค่ะ ค่าความจริงของ p นะคะก็จะเป็นจริงจริงเท็จเท็จ q ก็จริงเท็จ จริงเท็จนะคะส่วน not p นะก็จะตรงข้ามกับ p นะคะก็จะเป็นเท็จเท็จ จริงจริง not q ก็ตรงข้ามกับ q ค่ะจะเป็นเท็จจริง เท็จจริงค่ะ แล้วก็ช่องที่5นะคะเอาช่อง not q not p กับ not q นะคะเชื่อมกันด้วยและนะคะตัวเชื่อมและจะเป็นจริงอยู่เพียงกรณีเดียวก็คือจริงทั้งคู่นะคะ ดังนั้นก็จะเป็นช่องที่4บรรทัดที่4นะคะที่จะเป็นจริงนอกนั้นเขาจะเป็นเท็จหมดเลย นะคะ แล้วก็ช่องที่ 6 นะคะ เราก็นำ P กับ Q มาเชื่อมกันด้วยหรือ ตัวเชื่อมหรือเป็นเท็จอยู่กรณีเดียว คือเท็จทั้งคู่ค่ะ ก็จะเป็นบรรทัดที่ 4 เลยนะคะ เป็นเท็จ นอกนั้นถ้ามีจริงอยู่เขาจะจริงทันทีนะคะสำหรับตัวเชื่อมหรือ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำช่องที่ 5 กับช่องที่ 6 มาเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมหรือเพื่อเป็นคำตอบสุดท้ายในช่องสุดท้ายของเรานะคะ ตัวเชื่อมหรือค่ะ เป็นเท็จอยู่กรณีเดียวก็คือเท็จทั้งคู่ เราจะพบว่าไม่มีบรรทัดไหนเลย ไม่มีกรณีไหนเลยที่ เป็นเท็จทั้งคู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าทุกกรณีเลยเป็นจริงหมดค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ อันนี้คือวิธีที่ 1 นะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีที่ 2 ค่ะทำเช่นเดียวกันนะคะก็คือเราจะนำโจทย์มาเขียนกระจายออกเพื่อไม่ให้เขาเบียดชิดกันจนเกินไปนะคะ จากนั้นเลือกเติมค่าความจริงของ P กับ Q ลงไปนะคะ P เป็นจริงจริง เท็จเท็จ Q ก็จริงเท็จ จริงเท็จ นะคะ ส่วน not P not Q ก็จะตรงข้ามใช่ไหมคะ จะได้เป็นเท็จเท็จ จริงจริง not Q ก็ตรงข้าม Q นะคะ เท็จจริง เท็จจริง แล้วเราก็จะหาค่าความจริงของแต่ละก้อนนะคะของแต่ละก้อนครูขอก้อนด้านหน้าก่อนนะคะ ก้อนด้านหน้าเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเชื่อมและเขาจะจริงอยู่แค่กรณีเดียวก็คือ เป็นจริงทั้งคู่นะคะ นอกนั้นถ้ามีเท็จโผล่มาแบบนี้เขาก็จะเท็จทันทีนะคะ ส่วนก้อนด้านหลังค่ะ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือเหมือนกันเลยนะคะ เขาจะเป็นเท็จอยู่กรณีเดียวก็คือเป็นเท็จทั้งคู่นั่นเอง ซึ่งเราก็พบว่าบรรทัดที่ 4 นี้นะคะ นอกนั้นมีจริงค่ะ แสดงว่าเขาก็จะจริงหมดเลย เราก็จะนำค่าความจริงนะคะ ตรงกลางของก้อนข้างหน้าและก้อนข้างหลังนะคะ มาเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมหรือค่ะ ตัวเชื่อมหรือ เหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวเชื่อมหรือเป็นเท็จกรณีเดียวคือเท็จทั้งคู่ แต่เราดูแล้วทีละคู่ทีละคู่ไม่มีคู่ไหนที่เป็นเท็จหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่าความจริงของเขาก็เลยเป็นจริงทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเวลาหนูตอบหนูก็ ตีตารางนะคะ เพื่อเน้นคำตอบของเราออกมา เสร็จแล้วค่ะ การสร้างตารางค่าความจริงในข้อนี้ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ จงสร้างตารางค่าความจริงของ P และ not Q ก็ต่อเมื่อ P หรือ R นะคะ เราจะมาสร้างด้วยวิธีที่ 1 ก่อนนะคะ เราก็ดูก่อนนะคะว่ามีประพจน์ย่อยทั้งหมดกี่ประพจน์นะคะ ตรงนี้จะมีอยู่ 3 ประพจน์ด้วยกันก็คือ P Q และ R ดังนั้นเวลาที่เราสร้างตารางนะคะ ก็จะต้องมีทั้งหมด 8 กรณีด้วยกันนะคะ ในการที่เราจะเติมค่าความจริงลงไป นะคะ นอกจาก P Q R แล้วนะคะ เราดูที่ตัวโจทย์นะคะ ก็จะพบว่ามี not Q อยู่ด้วย ดังนั้นครูก็ต้องเพิ่มช่อง not Q เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ดูค่ะว่าทีนี้เราจะนำ P Q R และ not Q ไปเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมอะไร ก็พบว่าเขาเอามาเชื่อมกันด้วยและนะคะ เราก็จะเกิดตารางช่องนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ ส่วนด้านหลังเขาก็จะเป็น P หรือ R เชื่อมกันอยู่ ก็เกิดเป็นช่องนี้ขึ้นมานะคะ ส่วนคำตอบสุดท้าย เราก็นำช่องที่ 5 กับช่องที่ 6 นะคะ เชื่อมกันด้วยก็ต่อเมื่อเพื่อเป็นคำตอบสุดท้ายของเรานั่นเอง โอเคค่ะ เราเริ่มเติมค่าความจริงกันเลยนะคะสำหรับ P นะคะก็จะเป็นจริง จริง จริง จริงอยู่ 4 กรณีนะคะ แล้วก็เท็จ เท็จ เท็จ เท็จอยู่ 4 กรณีด้วยกัน ส่วน Q นะคะก็จะลดลงไปนะคะ จริง 2 เท็จ 2 จริง 2 เท็จ 2 แบบนี้นะคะ ส่วน R เป็น จริงเท็จ จริงเท็จนะคะ ส่วน not Q ก็จะตรงข้ามกับ Q นะคะ ก็จะได้เป็นเท็จเท็จ จริงจริง เท็จเท็จ จริงจริงค่ะ เราเริ่มเติมค่าความจริงในแต่ละช่องได้เลยนะคะ P และ not Q นะคะเดี๋ยวเราทำอันนี้ก่อนนะคะ ลบที่เหลือก่อนนะ เราจะทำช่องนี้นะคะ P และ not Q เราก็เลือกช่องที่ 1 กับช่องที่ 4 นะคะ ตัวเชื่อมและค่ะ เป็นจริงกรณีเดียวก็คือจริงทั้งคู่ เราลองหานะคะว่าตัวไหนที่เขาเป็นจริงทั้งคู่ ก็จะเป็นบรรทัดนี้ บรรทัดนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะเป็นจริง ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นเท็จหมดเลย เป็นเท็จหมดเลย ต่อไปค่ะ เราไปดูช่อง P หรือ R กันนะคะ P หรือ R เราก็นำช่องที่ 1 กับช่องที่ 3 นะคะ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือ ตัวเชื่อมหรือเขาจะเป็น จริงอยู่เป็นเท็จ ขออภัยค่ะ เป็นเท็จอยู่กรณีเดียวก็คือเท็จหรือเท็จใช่ไหมคะ เราก็ไปสแกนหาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ กับตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือเขาเป็นเท็จทั้งคู่ ดังนั้นเขาจะเป็นเท็จอยู่บรรทัดนี้นะคะ นอกนั้นนะคะเขาก็จะเป็นจริงหมดเลยค่ะโอเคสุดท้ายนะคะคำตอบของเราก็จะเอาช่องที่ 5 กับช่องที่ 6 เชื่อมกันด้วย ก็ต่อเมื่อนะคะ ก็ต่อเมื่อเป็นจริงเมื่อค่าความจริงเหมือนกัน เป็นเท็จเมื่อค่าความจริงต่างกันค่ะ ดังนั้นบรรทัดที่ 1 เท็จค่ะ เท็จค่ะ ตรงนี้จริงค่ะ จริง อันนี้เท็จ อันนี้จริงนะคะ เพราะค่าความจริงเขาเหมือนกันนะคะ เราดู สองคอลัมน์นี้นะคะคอลัมน์2คอลัมน์นี้นะคะ ต่อไปนะคะเท็จ ก็ต่อเมื่อจริงอันนี้ก็เท็จนะคะอันนี้จริงค่ะเสร็จแล้วค่ะคำตอบของตัวอย่างที่3ด้วยวิธีที่1นะคะต่อไปเราไปดูวิธีที่2กันค่ะ วิธีที่2ค่ะ เราก็จะมาสร้างตารางโดย หาค่าความจริงของตัวนี้โดยไม่สร้างตารางกันนะคะ เราก็มาเติมค่าความจริงของ PQR ลงไปเลยนะคะ P ก็จริง4เท็จ4นะคะส่วนตัว Q นะคะปกติ Q จะเป็นจริงจริงเท็จเท็จจริงจริงเท็จเท็จแต่พอเป็น not นะคะเขาก็จะกลายเป็น เท็จเท็จ จริงจริง แบบนี้นะคะส่วน R นะคะก็จะเป็นจริงเท็จ จริงเท็จจากนั้นเราก็เชื่อมกันนะคะในแต่ละด้านนะคะตัวด้านหน้าเราก็เชื่อมกันออกมา ตัวด้านหน้าเนื่องจากเขาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและนะคะเขาก็จะเป็นจริงเมื่อค่าความจริงเป็นจริงทั้งคู่ซึ่งก็จะมีอยู่2ตัวนี้นะคะนอกนั้นก็จะเท็จหมดเลย ค่ะแล้วก็ด้านหลังนะคะเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือเพราะฉะนั้นตัวเชื่อมหรือจะเป็นเท็จอยู่กรณีเดียวก็คือเป็นเท็จทั้งคู่นะคะ มีที่เป็นเท็จทั้งคู่อยู่2บรรทัดนี้นะคะนอกนั้นเขาก็จะเป็นจริงหมดเลยเมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำค่าความจริงที่ได้ด้านในสีน้ำเงินทั้ง2อันนะคะเชื่อมกันด้วยก็ต่อเมื่อตัวก็ต่อเมื่อนะคะเขาจะเป็นจริงเมื่อค่าความจริงเหมือนกันและจะเป็นเท็จเมื่อค่าความจริงต่างกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็ไปหาตัวที่ค่าความจริงเหมือนกันนะก็จะพบว่าบรรทัดนี้นะคะเขาจริงเหมือนกัน แล้วก็บรรทัดนี้นะคะ แล้วก็บรรทัดนี้ที่เขาจะเป็นค่าความจริงเหมือนกันนะคะมีเท็จเหมือนกันแล้วก็จริงเหมือนกันนะคะนอกนั้นเขาก็จะเป็นเท็จหมด แล้วเราก็ตีกรอบนะคะให้ได้คำตอบของเราออกมานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการหาค่าความจริงเดี๋ยวเราลองตรวจสอบดูนะคะว่า ตรงกันกับ วิธีแรกหรือเปล่านะคะ เท็จเท็จจริงจริงเท็จจริงเท็จจริงนะคะ เท็จเท็จจริงจริงเท็จจริงเท็จจริงโอเคค่ะถูกต้องเลยนะคะ ส่วนวิธีการทั้งสองนี้นะคะก็แล้วแต่เรานะคะตามความเหมาะสมว่าเราจะเลือกใช้วิธีไหนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe ช่อง Math KruYupin เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ